คือมาที่นี่ก็มากินใช่ไหมคะ
ใช่ อุดรนี่ของอร่อยมากเลยเนาะ
ชอบอะไรที่อุดรคะ
คือถ้าอยู่โรงแรมอาหารเขาก็อร่อยนะส้มตำเขาก็ก็อร่อยนะอยู่ในโรงแรมอ่ะ
ค่ะ ปกติพักที่ไหนคะ
เออจักจำชื่อไม่ได้ <laughs> บางทีมาขายของที่เซ็นทรัลอุดรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็จะพักแถวแถวโรงแรมแถวนั้น
อ๋อแต่ว่าเสร็จอันนี้จะไปทาน
ไหน
เอ่อแหนม
อาจจะไป
เมือง
เนือง
วีที
ไปวีทีสาขาไหนคะ
ตรงจะออกอะค่ะ
อ๋อ
กัน
สาขาแยก
อืม
หรือมีที่แนะนำไหมฮะ
วีทีในเมืองใกล้ๆเราก็มีนะคะ
ไม่นอกจากวีทีจะกินอะไรแนะนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวอิงแนะนำอ่ะอิงขอเช็คก่อนนะคะ อันนี้เจ็บไหมคะ
เจ็บ
เจ็บไหมคะ
นิดนึง ไม่อันนี้ไม่เจ็บแล้ว
เจ็บไหมคะ
อันนี้ไม่เจ็บ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
เจ็บสุดคือตรงนี้ถูกไหมคะ
เลื่อนมาอีกนิดนึงค่ะ
อันนี้
ประมาณนะฮะเจ็บตรงนั้นนิดเดียว
โอเค ได้เลย อันนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บฮะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บฮะ
เจ็บไหมคะอ่า
ไม่เจ็บฮะ
ข้างนี้ไม่เจ็บแล้ว ยาชาได้ผลดีนะคะ
แย่เจ็บนิดนึงนิดนึงเจ็บ
อืม อ๋อนี่เห็นแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวพี่เอียงขาให้เองหน่อยนะคะ ไม่ค่ะ โอเค เดี๋ยวอิงจะตัดข้างนี้ให้พี่ก่อนนะจ๊ะ
อืมอืม
ไม่เป็นไร ดูได้นะ ดูได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอดูวิดีโอก็ได้เดี๋ยวมันจะไป
รอดูวิดีโอก็ได้
ดูกระทิงดีกว่าอิจฉาสงอิจฉาความหล่อน่า
จะ
เนี่ยกระทิง
เสียดาย
อืม นิดเดียวค่ะ
มันเป็นเด็กเดอะไวท์ค่ะ
โดนหลอกล่อให้ลงทุนทั้งนั้นแต่ละคนอยากได้เงิน
ไม่ใช่ แม้ใครๆก็อยากได้เงิน
อืม
สี่สิบห้าสิบล้านก็กล้าลงเนาะโอ้
ใช่มามีมาทางนี้หน่อยจ้า
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เจ็บนะคะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บแล้วครับ
หายแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
นะครับออกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ออกแล้วค่ะ
อุ้ยอ๋อเหรออุ้ยดีจังเลย
เจ็บอยู่ตั้งนาน
ตรงเนี้ยคือตรงที่เจ็บที่สุดเลยนะ
อ่า อิงจับไมค์
เอาไม่เจ็บไม่เจ็บแล้ว
รู้สึกโล่งแล้วใช่
โล่งเลยอ่ะ
ดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลยอ่ะทนมาสามปีแล้วเนี่ย
โอ้
อ้าวบอกลากันเลยบอก
บอกว่าอิงสัญญาว่าจะไม่เจ็บก็ต้องไม่เจ็บ
ค่ะไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บเออไม่เจ็บเลย
อืมกลัวตั้งนานน่ะเนาะ
อะไรนะคะ
กลัวตั้งนานเนาะ
คือหาร้านไม่เจอด้วย
แบบ
สามปีเลยนะน่ะ
โอ้ดีใจจังเลยค่ะ ขอบพระคุณที่ไว้วางใจเรามากๆใช่เสร็จแล้วมาดูได้นะคะ
เอาเสร็จแล้วอุ้ยแต่เลิศ
ไม่เป็นไรครับ
เชิญนั่งตรงนี้ได้ค่ะ
เห็นเห็นมาเยอะ
เห็นมาเยอะแล้ว อืมแสดงว่าดูคลิปอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ไม่เอาของจริงมากนะ
โอ้ยชิ้นใหญ่ด้วยนะ
ชิ้นใหญ่สิคะ อันนี้โล่งแล้วนะคะ
โล่งเออ
อ่า เดี๋ยวอิง
โล่งมากเลยอ่ะ
อิงให้พี่ดูผ่าน ผ่านตรงนั้นจ้ะ
โอ้ยชิ้นใหญ่
นี่
อืม
ชึบเดี๋ยวนะอีกหมุนพี่มุมมาเดี๋ยวเรามาตัดข้างนู้นกันก่อน อ่าพี่เอียงให้อีกหน่อยค่ะ
อืม
สบายใจ
สบายใจ
สบายใจแล้ว
ก็น่าจะสบายใจอยู่นะคะ เพราะว่าตอนแรกแบบทั้งเกร็งทั้งกลัวหมอนก็จะกอดยาก็จะดมนะคะ ชื่ออันนี้อิงกดลงไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้วเออกดลงไม่เจ็บแล้วค่ะ
อันนี้ก็ไม่เจ็บแล้ว อิงบีบแรงขึ้นพี่ไม่เจ็บแล้วนะจ๊ะ
ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บ
อันนี้นิดเดียวค่ะอิงจะพยายามทำค่อยๆพี่จ๋าพี่เอียงให้อิงหน่อยโอเค กรรไกรไม่มีขายนะคะ กรรไกรอันนี้หมดแล้วนะคะ ส่วนกรรไกรตัดหนัง 7 mm นะคะ มีอยู่ค่ะ มีกรรไกรมี pusher กรรไกร 7 mm นะคะ แต่กรรไกรอันนี้ยาวๆนี้หมดแล้วนะคะ โอ้ อันนี้ปักลงลึกเลยค่ะพี่ บุ๊กดิ๊กพี่อิงไม่กินครับ
อยากกินไอติมอยากกินไอศครีมเหรอคะ
เรียกให้พี่ครับ นิดนึงนะคะ อันนี้เจ็บนิดนึงนะจ๊ะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อ๋ออันนี้อิงขอตัดนิด
ไม่ว่างไม่ว่างซื้อ
อืมมันออกไปจากชีวิตฉันแล้ว
ยังค่ะยังเหลืออีกนิดนึงคือนิดนึงนะคะ อันนี้อิงยกขึ้นค่ะ โอ้ ขอโทษนะคะ อะ โอเค ออกแล้วค่ะ
อ๋อมันออกไปจากชีวิตฉันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ มันออกมาจากชีวิตของคุณพี่แล้วค่ะ สามปีที่เป็นคู่รักกันมา
อืมค่ะ
อืม มันทิ่ม
เอามันออกไปมันทิ่มเห็นไหมอันนั้นตอนที่เก็บช่างเขาก็จะแกะออกมามันทิ่มรู้เยอะมากเลยใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
อืมโอ้ย
มองชัดไหมคะ
ครับอันนี้คือจมูกเล็บหรืออะไรหรือหนัง
อันนี้เหรอคะ เป็นหนัง นี่มันทิ่มจนคุณพี่เลือดออก
หาเจ็บค่ะใช่
เวลาจับปุ๊บทำไมรู้สึกเจ็บ
เจ็บมาก
ค่ะ อันนี้เหมือนกัน
ทิ่มจนเลือดออก
ใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จับแรงขึ้นแล้วไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะหนึ่งที่เอ๋งเจียเล็บให้อะค่ะ มันก็จะเบาลง อันนี้มันเกาะม้วนลงเลย
โอ้โหชิ้นใหญ่
นี่ ใหญ่มากอยู่ แล้วก็ที่มันเจ็บเยอะเพราะว่า มัน
มันม้วน
ม้วนงอ ใช่ค่ะชึบนี
โอ้
่
ย
หายแล้ว
หายแล้ว
ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจ
สามปีที่คบหากันมา คบหาดูใจกันวันนี้เลิกกันแล้วนะคะ เดี๋ยว
เป็นบุญมากเลยนะคะนี่ช่วยได้
ขอบพระคุณค่ะ อันนี้เดี๋ยวอิงเก็บทำความสะอาดแล้วก็ทำแผลให้จ้า โอเค ขอบพระคุณ